GC ร่วมจัดนิทรรศการ BCG ในการประชุม เอเปค 2022 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ พร้อมทั้งจัดแสดงไฮไลท์บ้าน Upcycling ด้วยแนวทางเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยั่งยืน ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณอรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ครับ
สุดยอดนวัตกรรมพลาสติกชีวภาพ พลาสติกวิศวกรรมขั้นสูง รวมถึงผลิตภัณฑ์ปล่อยสารระเหยต่ำของ PTT Global Chemical หรือ GC เป็นหนึ่งในภาคเอกชนที่ได้รับเชิญอย่างเป็นทางการจากกระทรวงการต่างประเทศ ให้เข้าร่วมการจัดแสดงนิทรรศการในหัวข้อ BCG ในการประชุม เอเปค 2022 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อต้อนรับผู้นำจาก 21 เขตเศรษฐกิจ ตลอดจนผู้เข้าร่วมการประชุม รวมทั้งสื่อมวลชนจากไทยและต่างประเทศ เพื่อเป็นการแสดงถึงความพร้อมของประเทศไทย ในการผลักดัน BCG ให้เป็นโมเดลเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนประเทศไทยควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อม
แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ย ทำนโยบาย BCG เนี่ยให้มันเป็นผลลัพธ์นะฮะจับต้องได้อย่างแท้จริงนะฮะก็ประกอบไปด้วยทั้งด้าน Bio Circular แล้วก็ Green ใช่ไหมครับ อย่าง Bio เนี่ยนะครับเราก็ มีการนำวัตถุดิบทางการเกษตรเนี่ยนะครับกว่า 5 ล้านตันต่อปีเนี่ยนะครับเอามาแปรรูปเป็น Biochemical ใช่ไหมฮะเป็นพลาสติก Bioplastic เอามาทำเป็น เชื้อเพลิงจากวัตถุดิบธรรมชาติพวกนี้นะครับก็สร้างรายได้นะครับให้เกษตรกรนะครับสร้างงานกว่าหมื่นงานนะครับแล้วก็มีการลงทุนในประเทศ เกือบเกือบพันล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็ช่วยนี่คือด้าน B ใช่ไหมครับ Bio
สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ GC นำมาจัดแสดงในงานมีทั้งบ้าน upcycling จำลอง อาทิ อิฐก่อผนัง หลังคา แผ่นกั้นห้อง เฟอร์นิเจอร์ รวมถึงของใช้และของประดับตกแต่ง และโครงการยูเทิร์น นำพลาสติกใช้แล้วมาแปรรูป จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่น เสื้อผ้า กระเป๋า จีวรพระ และผลิตภัณฑ์ช่วยโลก เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
เราก็ทำเรื่อง Net Zero นะครับลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ในปี 2050 นะครับอันนี้ก็สอดคล้องกับทิศทางของประเทศไทยนะฮะที่จะต้อง 1 คือเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับแต่2เนี่ยดีต่อโลกดีกับสิ่งแวดล้อมก็เป็นการสร้างความสมดุลนะฮะเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม
GC นับเป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่านโยบาย BCG หรือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวของประเทศไทยสามารถจับต้องได้ ซึ่งทุกภาคส่วนร่วมมือกัน ตั้งแต่ภาคการเกษตร สังคม ชุมชน และภาคอุตสาหกรรม เพื่อร่วมสร้างความเป็นอยู่ และเศรษฐกิจที่ดีขึ้นจาก BCG อรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน